ฝ่ายที่จะเล่นเบีย้ยสูงนะครับเขาจะขึ้นเบีย้ยตัวนี้นะครับเตรียมขึ้นเป็นไม้ายงขวาถ้าหากเจอคู่ต่อสู้เดินแบบนี้นะครับพื้นฐานของเรานะครับเบีย้ยหน้าม้าขึ้นมาคู่ต่อสู้ปู่เบีย้ยคู่กลางพัฒนาม้าขึ้นมานะครับป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ทิ่มเบีย้ยสูงฝ่ายคู่ต่อสู้ปู่เบีย้ย กลางกระดานนะครับเรียง3ามต้องการที่จะเล่นเบีย้ยสูงนะครับพัฒนาโคนขึ้นมาครับฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นพัฒนาเม็ดขึ้นครับฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นจังหวะนี้ปู่เบีย้ยคอหกมาคอห้าครับคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น พัฒนาม้าขึ้นครับเป็นม้ายอมขวาฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโหนขึ้นตรงนี้ทิมเบี้ยงอหกมาอห้าแล้วคู่ต่อสู้จะทิมเบียสูงนะครับนี่คือเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้นะครับม้าขวาเบี้ยสูงซึ่งถ้าหากเราแก้ไม่เป็นนะครับหมากของสีดำก็จะอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างแคบ ติดทั้งกระดานนะครับทั้งโคนทั้งม้าเดินลำบากนะครับดังนั้นพื้นฐานที่สำคัญมากในการเล่นหมากรุกไทยคือเราจะต้องแก้เบี้ยสูงตัวนี้ให้เป็นนะครับถ้าแก้เป็นพี่น้องทุกท่านจะมีพื้นฐานที่ดีขึ้นและพัฒนาฝีมือได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ มาดูวิธีการแก้เบีย้ยสูงนะครับครูพงษ์จะแนะนำเทคนิคนำเม็ดขึ้นไปแลกกับเบีย้ยสูงของคู่ต่อสู้นะครับให้เราพัฒนาโคนขึ้นมานะครับฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นจังหวะนี้นะครับแนะนำทุกท่านให้กินตัดเบีย้ยเลยครับฝ่ายคู่ต่อสู้ ใ้เบีย้ยขึ้นไปกินแล้วนำเม็ดขึ้นมาแรกครับฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปจากนั้นให้ท่านนำม้านะครับมาที่ตาชอช้างหกเพิ่มปากในการโจมตีเบีย้ยสูงครับตัวโจมตีเบีย้ยสูงนะครับนับเป็นปากในการกินมีหนึ่งสสามสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้มีตัวผูกเบี้ยสูง1 2 3ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าคู่ต่อสู้ไม่ทำอะไรจะถูกกินเบี้ยสูงฟรีดังนั้นฝ่ายคู่ต่อสู้ก็จำเป็นต้องนำเบี้ยสูงกินแรกกับเม็ดโคลนขึ้นมากินครับจะเห็นว่าเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้หายไปแล้วนะครับแล้วสิ่งที่เราได้กลับมานะครับ คือเบีย้ยของคู่ต่อสู้เป็นเบี้ยเดี่ยวและจุดตรงนี้นะครับเรียกว่าเท่นหมากซึ่งจังหวะต่อไปนะครับเราก็จะถอยม้าลงไปลำเลียงโคนขึ้นแล้วก็ตั้งเท่นหมากเท่นหมากก็คือตาที่เรายืนแล้วไม่มีเบีย้ยของคู่ต่อสู้มาไล่นะครับจะยืนเกาะกินเบีย้ยคู่ต่อสู้ซึ่งจะได้เปรียบตำแหน่งหมากนะครับผม ครูพงได้มีโอกาสไปฝึก้อมทางเว็บไซต์ playok ok. com นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ครูพงได้แนะนำเว็บไซต์ไปแล้วนะครับพี่น้องทุกท่านเข้าไปฝึกซ้อมเข้าไปเล่นได้นะครับผมโดยครูพงศ์นะครับจะเล่นเป็นสีดำแก้เบี้ยสูงจากไม้ายงขวาเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้ทุกท่านมาศึกษาแนวทางการเล่น จากครูพงไว้นะครับแต่ทุกท่านไม่ต้องจำหรือท่องไปเล่นนะครับดูเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับแล้วนำไปปรับใช้กับการเล่นของท่านนะครับผมเพื่อจะได้มีพื้นฐานที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันบนกระดานเลยครับในเกมการเล่นหมากรุกไทยของครูพงฝ่ายคู่ต่อสู้เขาเดินเบี้ยชอชิงสครับ ครูพงเดินเบีย้ยชอชั้งห้าครูต่อสู้ปูเบีย้ยคู่กลางครูพงพัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ดครูต่อสู้ปูเบีย้ยงอสี่ครูพงพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงเจ็ดครูต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสองครูพง์พัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ดครูต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นจอสาม ครูพงปูเบี้ยคอหกมาคอห้าครูต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเฉาชิงสามครูพงพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้ายงขวาครับครูต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอสองครูพงปูเบี้ยงอหกมางอห้าฝ่ายครูต่อสู้ทิ่มเบี้ยสูงครับครูพงพัฒนาโคนขึ้นมางอเจ็ดครูต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นเฉาชิงสอง ครูพงกินตัดเบีย้ยชอชิงสี่ไล่เม็ดฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบีย้ยขึ้นไปกินครูพงนําเม็ดขึ้นมาแลกกับเบีย้ยสูงครับฝ่ายคู่ต่อสู้นําโคนขึ้นงอสามครูพงขยายม้าขึ้นมาชอาชิงหกโจมตีเบีย้ยสูงฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเม็ดครูพงนําโคลน,นะครับขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชชชั้งหนึ่งครูพงถอยม้าลงไปครับเตรียมนำโคนนะครับขึ้นมาฝ่ายคู่ต่อสู้ขยายม้าขึ้นไปที่ยอสิป้องกันไม่ให้โคนของครูพงขึ้นมาจังหวะนี้ครูพงนำขุนขึ้นหงอ7เจฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบีย้ยคอสามไปคอสี่ครูพงนำเรือมาแลกครับ จะได้นําโคนนะครับขึ้นมาได้ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเรือครูพงใช้เรือกินคู่ต่อสู้นําขุนขึ้นจอสองครูพงลลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างหกฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง ครูพองนำโคนตั้งเท่นหมากนะครับที่ชอชิงห้าฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาแรกครับต้องการเดินเพื่อเสมอนะครับในหมากลุกไทยนะครับถ้าเราแลกเรือกับคู่ต่อสู้ออกทั้งสองลำโอกาสเสมอจะมีสูงมากนะครับเพราะว่าเรือเป็นตัวหมากที่มีประสิทธิภาพรุนแรงเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมที่จะเกิด ในการสร้างโอกาสแพ้ชนะกันนะครับดังนั้นครูพงต้องการที่จะชนะคู่ต่อสู้จึงหลบเรือนะครับไปผูกเบี้ยริมไว้ฝ่ายคู่ต่อสู้นําเรือไปกดขุนครูพงน์นขุนหลบจากตากดคู่ต่อสู้นาโคนขึ้นเฉาชิงสามครูพงเดินเบี้ยยอหกมายอห้านะครับป้องกันไม่ให้โคนของคู่ต่อสู้ขึ้นไปแรก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่งอหนึ่งจังหวะนี้ครูพงขยับขุนไปไล่เรือครับคู่ต่อสู้ถอยเรือลงมาชอช้างหนึ่ง 1. ครูพงนําขุนขึ้นชอฉิงเจ็ดฝ่ายคู่ต่อสู้นําขุนขึ้นคอสองครูพงนําเรือมากดขุนคู่ต่อสู้ครับฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนหลบตากดนะครับครูพงปูเบีย้ยกอหกมากอห้า คุมไม่ให้เบีย้ยของคู่ต่อสู้ขยายขึ้นนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกยันเบีย้ยไว้ครับจังหวะนี้ครูพง์มองเห็นว่าโคนของคู่ต่อสู้อยู่เดียเด่ยวๆนะครับจึงนำเรือมากดครับฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูกครูพง์ถอยโคนลงไปที่คอเจ็เพื่อให้เรือนะครับได้ กดต่อโคนและในจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ไปถอยโคนมนาะที่งอหนึ่งนะครับทําให้เป็นการเดินพลาดนะครับจังหวะนี้ทําให้ครูพงนะครับได้บุกโจมตีคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการใช้เบีย้ยนะครับกินเบีย้ยที่คอสีไล่โคนคู่ต่อสู้เพื่อขู่ที่จะกินเบีย้ยงอสีนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบีย้ยขึ้นไปกิน ครูพงใช้เบี้ยกินไล่เม็ดฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกินครูพงใช้ม้าแลกโคลนเม็ดนะครับถือว่าคุ้มนะครับคู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินครูพงนํนำเรือนะครับเข้ามากินฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินโคนครับครูพงนํนำม้านะครับขึ้นมากิน ครูต่อสู้นำเรือผูกเบีย้ยครูพงลำเลียงโคนขึ้นมาคอหกครูต่อสู้นำเรือขึ้นเฉาชิงสามครูพงนำโคนขึ้นมาคอห้าครูต่อสู้นำขุนขึ้นคอสามจังหวะนี้ครูพงถอยม้าไปที่งอหกโจมตีเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอสองครูพงตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยจังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้นำม้าไปไล่เรือของครูพงนะครับครูพงก็จะถอยไปตานี้นะครับเพื่อผูกโคนในเกมฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนนะครับขึ้นไปไล่ ตรงนี้ครูพงมองไว้แล้วนะครับว่าสามารถที่จะใช้ม้านะครับกินแรกม้าของคู่ต่อสู้ม้าโจมตีเรือของคู่ต่อสู้ครับคู่ต่อสู้ใช้ขุนลงมากินนะครับครูพงนํนำเรือกินเบี้ยริมสถานการณ์ตอนนี้ครูพงได้เปรียบคู่ต่อสู้3มเบี้ยคว่ำน,นะครับถือว่าได้เปรียบถึงชนะนะครับ แต่คู่ต่อสู้ยังไม่ยอมแพ้นะครับผมยังสู้ต่อฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอสาครูพงใช้เรือกดขุนครับคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่ชฉาชิงสองครูพงส่งเบีย้ยขึ้นมาขอไข่ห้าฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจังหวะนี้ครูพงตัดสินใจแลกเรือเลยครับเพื่อสรุปหมาก ชนะในปลายกระดานนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนขึ้นไปกินครูพงทิมเบีย้ยไล่โคนครับฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นครูพง์ยันเบี้ยริมไว้เพื่อไม่ให้ขุนคู่ต่อสู้เกาะกินเบี้ยริมนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนมาจอสามครูพง์เข็นเบีย้ยขึ้นมาจะมาหงายครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนมาแรกครูพงตัดสินใจกินแรกรุกนะครับคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินครูพงส่งเบี้ยขึ้นมาในบันทึกเกมฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ครูพงในจังหวะนี้นะครับผมครูพงจะไล่ปลายกระดานให้กับพี่น้อง fc ที่เป็นมือใหม่นะครับได้ศึกษากันจนจบเกมเลยนะครับ ดีที่สุดนะครับคู่ต่อสู้น่าจะเดินขุนมาเกาะเบี้ยนะครับหงายรุกนะครับคู่ต่อสู้ขยับขุนขุนขึ้นมาครับ หาายครับเบี่ยงหงายไปครับเบี่ยงหงายไปนะครับ ไปครับคู่ต่อสู้ถอยลงมาไปครับคู่ต่อสู้เดินขุนนะครับขึ้นไปตรงนี้นะครับอย่าไปเดินเบี้ยงหายตัวนี้ไปตานี้นะครับหมากจะอับนะครับผมหมากอับหมายถึงคู่ต่อสู้เดินขุนไม่ได้เดินตัวหมากตัวอื่นๆก็ไม่ได้นะครับเกมจะจบลงด้วยการเสมอกันทันทีเลยนะครับผม ดังนั้นต้องเดินอย่างรอบคอบนะครับหมุนครับครูต่อสู้เดินขุนออกมาขุนเราขึ้นมาครับมาครับผมเบีย้ยงหงายมาครับเบีย้ยงหงายมานะครับ ขุนเข้ามาครับกินครับเบีย้ยเข็นมาง่งายนะครับงงายครับฝ่ายคู่ต่อสู้ยังนับสักกระดานไม่ได้นะครับเพราะกติกากำหนดว่าฝ่ายที่จะนับสักกระดานได้ ทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่เหลือเบี้ยความนะครับยังเป็นเบี้ยความอยู่ก็จะนับไม่ได้นะครับต้องหนีอย่างเดียวมาครับขุันมาครับรุปครับมุมนี้ต้องไล่รูปอะไรดูลักษณะของเบี้ยนะครับ จะเห็นว่าเบี้ยงหงายตรงมุม2ตัวนะครับเป็นมุมที่ขุนคู่ต่อสู้อยู่นะครับดังนั้นก็จะเป็นรูปทหารเรียงพลหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากระเรียงเรียงเบี้ยนะครับขุนเบียดเข้ามาครับเบียดเข้าไปครับเบี้ยงหงายไปตานี้นะครับคู่ต่อสู้ออกข้าง นำขุนเข้าไปนะครับการไล่ในรูปของทหารเตียงพลขุนของฝ่ายไล่จะอยู่เป็นเงาของม้าจากมุมกระดานนะครับเงาม้านะครับผมตานี้หรือตานี้นะครับคู่ต่อสู้หนีเข้ามุมใช้เบี้ยงหายมารุกนะครับผมต้องใช้เบี้ยงหายที่เป็นจังหวะรุกนะครับอย่าเดินเบี้ยผิดตัวนะครับหมักจะอับรุกนะครับคู่ต่อสู้หลบขึ้นเบี้ยงหาย มารุกจนนะครับเป็นรูปของทหารเรียงพลหรือกระเรียงเรียงเบี้ยนะครับผมครูพงศ์สาธิตในวิธีการไล่เพื่อให้พี่น้องทั้งในวงการที่เป็นมือใหม่นะครับและนอกวงการที่กำลังฝึกหัดเล่นนะครับจะได้มารับชมมาศึกษาไว้นะครับซึ่งคลิปที่เป็นการไล่ปลายกระดานพื้นฐานครูพงศ์ลงไว้ที่ช่อง YouTube เสียเหนือเสียนะครับ กดที่ p l a y ์ลิสเลือกหมวดหมู่ปลายกระดานะครับไปรับชมไปศึกษาได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้พี่น้องทุกท่านจะนำวิธีการแก้เบีย้ยสูงในรูปหมากม้ายมขวาเบีย้ยสูงของคู่ต่อสู้ไปปรับใช้ในการเล่นนะครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านพัฒนาฝีมือได้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและช่วยการเผยแพร่กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปนานๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ